ป๊าป๊าคะเราสามารถเอาน้ำตาลทรายไปฉีดพ่นทางใบได้ไหม มีคนเคยเห็นข้อมูลมาว่ามันเป็นแดดเทียม
เพิ่งเคยได้ยินนะแดดเทียมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจโครงสร้างของสารแต่ละสารเนี่ยอย่างน้ำตาลทรายเนี่ยมันก็เกิดมาจากไหนเกิดมาจากต้นอ้อยนี่แหละแล้วอ้อยมันก็สร้างออกมาทีนี้น้ำตาลทรายเนี่ยมันก็ผ่านกรรมวิธีหลายอย่างทีนี้มันจะมองลึกลงไปว่าน้ำตาลทรายสูตรโครงสร้างโมเลกุลมันเป็นอะไรมันเป็นโพลิเมอร์มันแต่ละตัวเนี่ยตัวแต่ละกลูโคสอ่ะมันจับกันเรียงเป็นแถวยาวมากเพราะฉะนั้นพืชไม่สามารถดูดกินได้เพราะฉะนั้นจะสังเกตไหมถ้าเกิดเอาตัวน้ำตาลทรายไปเคี่ยวไปทำให้โมเลกุลมันแตกซะอันนี้พืชจะดูดได้ก็คือเป็นกลูโคสไงเพราะน้ำตาลทรายนี่ดูดไม่ได้นะครับคุณไปใส่ลงไปในดินหรืออะไรจุลินทรีย์อื่นเนี่ยจะทำได้จะดูดกินได้มันจะย่อยไงเช่นถ้ามีไตรโคเดอร์มามันก็ย่อยเชื้อราบางตัวที่เป็นเชื้อดีกับเชื้อร้ายมันสามารถย่อยได้ แต่ถ้าตัวพืชเองกินไม่ได้ครับ
แปลว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายเอาไปรดต้นพืชเนี่ยพืชไม่สามารถดูดซึมได้เลยเพราะว่าเป็นโพลิเมอร์นอกจากว่าจะมีจุลินทรีย์หรือว่าอะไรก็ตามที่ไปช่วยย่อยอันนี้จะยัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ดูดซึมได้นิดนึง
ดูดซึมได้อยู่ทีนี้แนะนำไหมคะแนะนำใช้ไหมคะ
ไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ
ไม่แนะนำ
แล้วแดดเทียมคืออะไรคะป๊า
ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน <laughs> ผมไม่ทราบเหมือนกันนี้ยอมรับว่าไม่ทราบ
โอ้ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเรื่องแดดเทียมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ